สวัสดีครับวันนี้จะ เสนอวิธีการวิเคราะห์ใช้ CS ในการวิเคราะห์อย่างไรนะครับ คือหลักการก่อนเราต้องเข้าใจก่อนว่า CS Info เนี่ยหลักการยังไงอย่างที่ผมเซตอยู่นี่คือพื้นที่ในการหา <coughs> พื้นที่ในการหาตรงนี้คุณดูอย่างถ้าเราดูราคาล่าสุด นี่คือค่าล่าสุดปัจจุบันอย่างในกรณีนี้เราทุกอย่างทอง เราจะดูว่าไอ้ตัวนี้มันลงมาอย่างไงแล้วเปลี่ยนแปลงตัวนี้นี่คือ time frame ใหญ่ 4 ชั่วโมง คือวิธีการศึกษาด้วยตัวเองง่ายคือ คุณเปิดตัวเปรียบเทียบย้อนหลังคือ history ขึ้นมา แล้วก็หยับมาคุณดูพัฒนาการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเราดูตัวนี้ คุณเห็นไหมว่าถ้าแท่งเทียนนี้ แท่งเทียน <coughs> นี้คุณเห็นว่าค่าทองตอนนี้ค่าทอง XAUUSD เนี่ยตัวเลขขึ้นสูงมาก คือถ้าโมเมนตัมตอนนี้คุณเห็นโมเมนตัมตัวนี้จะบอกโมเมนตัม up ถ้าคุณ buy ตัวนี้เห็นไหมคือถ้าตัวเลขที่มันเป็นสีเขียวมากอย่างเงี้ย คือหลักการ indicator ทั่วๆไปใช่ปะมันจะอ่านจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นการเทรดลักษณะตามสัญญาณลักษณะนี้คุณพึงระวังว่าสัญญาณจะเกิดขึ้นชัดเจนลักษณะชัดเจนมากอย่างนี้ก็แต่เมื่อราคาไปเยอะแล้ว ดังนั้นถ้าคุณเทรดอย่างนี้คุณต้องระวังว่าคุณเปิดแล้วคุณอาจจะโดนที่ขาใหญ่เขาปิดทำอะไรดึง retest ลงมาอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ <coughs> ผมไม่ได้แนะนำให้เทรดอย่างนี้ถ้าใหม่ๆผมแนะนำให้ท่านเทรดตอนที่ดูพัฒนาการการเปลี่ยนแปลง เราดูอย่างตอนนี้เราขึ้นมาเราดูอย่างต่อมา อย่างตอนนี้คุณเห็นไหมอย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้ถ้าคุณเทรดตัวนี้อาจจะกำไรบ้าง แต่คุณเห็นไหมว่ามันไม่เหมือนตอนเทรดช่วงแรกที่ราคาวิ่งขึ้นไป ลักษณะเนี้ยคือถ้าคุณต้องการเทรดตามโมเมนตัมเมื่อกี้ผมแนะนำไม่เทรด ท่านไปเยอะอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ท่านเทรด เก็บสั้นๆไม่กี่แท่งเทียนเงี้ย แต่วิธีการที่ผมใช้ส่วนมากผมจะเทรดตอนที่ผมเห็นพัฒนาการเปลี่ยนแปลง structure คุณดู high ตัวนี้นะครับคุณดู high ตัวนี้นี่คือ high ตัวแรกที่ราคาสร้างขึ้นไว้ high ตัวนี้ เราดูขึ้นมาเราเทียบขึ้นมาดู คุณเห็นว่าค่าเปลี่ยนแปลงตัวนี้ก็สูงขึ้น ให้เราดู นี่ก็ไปต่อปกติ ไปต่อปกติตอนนี้ก็ ชัดเจนมากว่าเป็นโมเมนตัม up แต่คุณดู ชัดเจนมากจริงตัวเลขชัดเจนมากจริงแต่ price structure ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนตอนแรกใช่ไหม ไม่เหมือนอย่างตอนแรกตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการปล่อยให้ รายย่อยเข้าเทรดอีกเพื่อเขาจะได้ปิดทำอะไรได้ง่ายคือคนที่ ขายใจเทรดตรงนี้ถ้ามี buy order เกิดขึ้นตรงนี้เขาจะปิดทำอะไรตรงพื้นที่ได้ง่ายดังนั้นไอ้ตัวนี้มันเป็นหลักการ order flow หลักการ order flow ถ้าคุณเข้าใจหลักการ order ทำงานยังไงปิดทำงานยังไงคุณ ไอลักษณะการที่ราคา break high หลังจากที่โมเมนตัมสูงอย่างนี้ คุณจะเริ่มสะสมไปทางตรงกันข้าม เพราะว่า คุณจะเริ่มเทรดเหมือนตอนที่ขายใหญ่ก็ปิดทางกำไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราเป็นรายย่อยเราถ้าทุนน้อยเนี่ย ตรงนี้เราอาจจะมีปัญหาเพราะราคาจะไปต่อก็ได้ เราต้องรอ โมเมนตัมที่ชัดเจนกว่านี้เราปล่อยดู ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องการนะคุณดูเนี่ยโมเมนตัมตัวนี้เริ่มตัวใหม่เริ่มลดลงแล้วป่ะ ตัวนี้แท่งแรกเมื่อกี้แท่งนี้เมื่อกี้แท่งนี้แท่งนี้ลดลงหนึ่ง คุณดูแท่งต่อมาแท่งต่อมา แท่งต่อมาใช่ป่ะตัวเลขก็ไม่ได้พุ่งขึ้นเหมือนแท่งก่อนนี้ เดี๋ยวจบก็แค่บวก3ไม่ป่ะไม่ได้ขึ้นเยอะ คุณดูแท่งต่อมาก็เริ่มลงมาก็ว่าตัวเนี้ย โมเมนตัมที่ไปทาง buy เนี่ยทาง buy ที่ไปทาง buy คุณเห็นไหมสามแท่งเทียนเนี่ยสามแท่งเทียนละหนึ่งสองสามต่อเนื่องกัน <coughs> คุณจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโมเมนตัมลดค่อนข้างจะชัดเจนต่อเนื่องกัน นี่คือเป็นสัญญาณที่เราเริ่มใส่ใจเอ้ย มันจะเปิดโอกาสให้เราเทรด sell หรือเปล่า เราก็สร้างกรอบพื้นที่ resistance เราตรงนี้ แล้วก็พื้นที่ support เราตรงนี้ swap level ตรงนี้เห็นป่ะตรงนี้ swap มาถึงคุณเห็นไหมว่า ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น swap เราก็ดูพัฒนาการเราต้องการเห็นตัวเลขเนี่ยตัวเลขของการเปลี่ยนแปลง CS Info เนี่ยมันพัฒนาไปทางติดลบ คือพัฒนาไปทางติดลบหมายความว่าค่า USD เนี่ยค่า USD ที่เป็น quote currency เนี่ยมันเริ่มแข็งค่า XAU หรือทองที่เป็น base currency มันเริ่มอ่อนใช่ปะดังนั้นถ้าเราเห็นตัวเลขที่เริ่มติดลบ หรือถ้ามันติดลบมากหน่อยจะเป็นสัญญาณสีส้มขึ้นมาประกอบ นั่นแสดงว่าโมเมนตัมเริ่มชัดเจนขึ้นมา แต่อย่างที่บอกก่อนนี้ป่ะอย่างที่บอกก่อนนี้คือถ้าโมเมนตัมมันชัดเจนมากเกินไปให้พึงระวังว่าท่านอาจจะเข้าที่หลังแล้ว เราดูว่าดังนั้นเราก็ดูพัฒนาการนี้ มันยังไม่เปิดเผยชัดเจนเราต้องการที่อาจจะเห็นราคาปิดประกอบด้วยว่าเห็นพัฒนาการ price structure ที่เกิดขึ้นชัดเจนด้วย แล้วก็ปล่อยมาดูมา คุณเห็นไหมว่า5บาร์ทั้งหมด1 2 3 4 5คือ5บาร์นับย้อนหลังตัวนี้1 2 3ถึงบาร์นี้ป่ะ คือตอนนี้ตัวเลขเริ่ม drop ลงมากเลย เริ่มมา แต่มีเฉพาะแท่งนี้ แท่งนี้ แท่งนี้ติดลบ แท่งนี้ติดลบไหมวะแต่นอกนั้นก็ตัวเลขเห็นป่ะตัวเลขจากแต่ก่อนเนี่ยจากแต่ก่อนที่อยู่ตรงนี้ จากแต่ก่อนที่อยู่ตรงนี้คุณเห็นไหมตัวเลขที่อยู่สูง4บวก4พอมาถึงตัวนี้คุณเห็นไหมตัวเลขมันลดลงต่อเนื่องเกินไป นี่คือเขาเรียกว่าแรงขับแรงขับ คือถ้าเทียบกันเคลื่อนไหวเขาเรียกว่าโมเมนตัมมันเริ่มลดลงค่อนข้างจะชัดเจน แต่เราต้องการ timing ในการเข้าเทรดว่าเอ้ยเราต้องการจะเข้าเทรดตรงไหน เพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณมองจาก Market Structure มันจะเป็นช่วง sideway ป่ะ คุณเห็นว่าเออตอนนี้มันอาจจะไม่เหมาะ ยกเว้นถ้าคุณมีทุนหนา ทุนหนาเพราะมันอาจจะ breakout มาคุณอาจจะเทรดไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เช่นสัก5%ของทุนคุณอะเปิดน้อยๆไปรออย่างเงี้ย คุณเห็นไหมว่าเนี่ยถึงแม้ว่าตัวนี้ขึ้นมา ถึงแม้ตัวเลขขึ้นมาจริงเนี่ยตัวเลขขึ้นมาจริงเนี่ยเห็นป่ะตัวนี้บาร์นี้ขึ้นมาจริงเนี่ยบาร์นี้ขึ้นมาจริง แต่ราคาไม่สามารถ break resistance ได้เห็นป่ะ <coughs> คุณดูเนี่ยตอนนี้ลงมาอย่างเงี้ยป่ะลงมาอย่างเงี้ยป่ะแสดงว่าแรงกดหรือเริ่มออเดอร์ที่เริ่มสะสมทาง โมเมนตัมทาง sell เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆป่ะเพราะว่ามันสามารถลดโมเมนตัมทางด้าน buy ได้นี่เราดูจากสิ่งที่เราเห็นนะครับ เราดูจากสิ่งที่ชาร์ตบอกเราและจากตัวเลขค่า strength ของ currency บอกเราว่าอะไรเกิดขึ้น เราดู timing ในการเข้าเทรดเราใช่ไหมตอนนี้เริ่มมาแล้วเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมตัวนี้เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมคุณเห็นว่าเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้มา-3แล้วตอนนี้-3แล้ว แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าจะให้ดีอ่ะคุณอาจจะต้องการให้เห็นราคา test ตรงเนี้ย test ตรงเนี้ย test ตรงนี้เราไหนว่าเฮ้ยคือ test ตรงเนี้ยมันยังมีแรงผลักขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่มีแรงผลักตรงนั้นอาจจะเป็นช่วง timing ที่ดีในการเราเปิดเทรดหรือช่วงที่เราเริ่มสะสมออเดอร์ได้ <coughs> คุณเห็นว่าตัวเนี้ยมีแท่งต่อมาก็เลขไปทางลบเรื่อยๆไปทางลบมาก็ว่าอะไรนะ quote currency quote currency ในที่นี้คือดอลลาร์เริ่มแข็งขึ้น เราอาจจะดูตอนนี้เราอาจจะดู time frame น้อยลงประกอบ เช่น ตัวนี้คือเราดู1ชั่วโมง ผมอาจจะดู15นาทีประกอบ ผมอาจจะดู15นาทีประกอบ แล้วก็เราดู คุณเห็นไหมว่าตอนนี้ขยับมา ตอนนี้ขยับมา ตอนนี้คุณเห็นไหมว่าตอนนี้ราคา test ละราคา test ที่ support เนี่ย support zone หรือ swap level ตรงนี้ราคา test แล้วปะไม่ขึ้นเนี่ยปะไม่ขึ้น แล้วสร้างแนว resistance ใหม่ตรงนี้ เราสนใจตรงนี้ เราสนใจตรงนี้เนี่ยคือ เราสนใจตรงนี้มากขึ้นว่าเออราคาน่าจะเปิดโอกาสให้เรา แต่ราคายัง sideway อยู่นะ เราขยับมา ขยับมา คุณเห็นไหมว่าตัวเลขแม้แต่ขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็ดันลงล่างอยู่ตลอดดันลงล่างอยู่คือ timing ช่วงนี้ timing ช่วงนี้คุณเห็นไหม timing ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้คุณเริ่มสะสม sell เนี่ยคือถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ยคุณเห็นไหมว่าคือบาร์เนี่ยบาร์สีเขียวบาร์เนี่ยไม่ขึ้นผมก็เริ่มสะสมแรงเทียนเนี่ยบาร์สีเขียวตัวนี้ไม่ขึ้น ผมก็เริ่มสะสม คุณดูอย่างตัวนี้ แต่จริงๆ ถ้าเราเทรดจริงๆ ถ้าจะให้ได้ดีคุณต้องเทรดตรงนี้ คุณเทรดตรงนี้คุณเห็นไหมกรอบตรงนี้ กรอบตรงนี้จะเป็นกรอบเวลาที่ดีในการเข้าเทรดแล้วก็เราดูคุณเห็นไหมตอนนี้ราคาถึงกรอบตัวนี้ได้แบบเนี่ยกรอบตัวนี้ราคาเบรกลงมาคุณเห็นไหมราคาเบรกลงมา แต่ตัวนี้currency strength เราเนี่ยคำนวณจาก1ชั่วโมง เราลองขยับมาแท่งเทียนนี้ดูน่าจะชัดเจนกว่าเดิมนะครับแท่งเทียนนี้เห็นไหมแท่งเทียนนี้ชัดเจนเนี่ยพอจบแท่งเทียนนี้ค่อนข้างจะชัดเจน นี่คือถ้าผมเทรดทั่วๆไปผมจะเทรดตอนที่อยู่ในกรอบแท่งเทียนนี้กรอบแท่งเทียนนี้กรอบนี้คือหนึ่งเนี่ยนี่คือค่า strength ค่า strength ค่า strength support ต่อเนื่องมาก็ว่าไงมาก็ว่าคุณเห็นไหมว่าตั้งแต่ที่ผม mark ตรงนี้ ตั้งแต่ที่ผม mark ตรงนี้มาคือแท่งเทียนนี้ลงมาเห็นปะ ตั้งแต่ที่ผม mark แท่งเทียนนี้ลงมาคือคุณเห็นว่าพัฒนาการต่อเนื่องค่อนข้างจะ ลงมาค่อนข้างจะชัดเจนในตัวนี้ค่อนข้างจะลงมาค่อนข้างจะชัดเจนตรงนี้ ต่อเนื่องลงมาค่อนข้างจะชัดเจนถึงตัวนี้เนี่ยในค่า strength จากที่บวกติดลบมาต่อเนื่องค่อนข้างจะชัดเจน คือหมายความว่า quote currency เนี่ยในที่นี้หมายถึงค่า USD เนี่ยค่า currency USD มันเริ่มแข็ง XAU ทองมันเริ่มอ่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะดูประกอบ แล้วก็ดู ทองตัวอื่นประกอบเพื่อเห็นว่าทองตัวอื่นประกอบนี่คืออย่างเช่น XAU JPY XAU GDP XAU EUR XAU CHF หรือ XAU AUD นี่คุณเห็นว่าตัวเลขพวกนี้เริ่ม support มาว่า support ไงมาว่าเริ่ม support ไปทิศทางเดียวกัน คือตัวเลขพวกนี้เริ่มติดลบหมดคือหมายความว่า XAU USD หรือค่าเงินพวกนี้ที่สัมพันธ์กับทองพวกนี้ ตอนนี้มาก็ว่า XAU เนี่ยเริ่มอ่อนค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าคำนวณเปรียบเทียบจาก คู่ค่าเงินอื่นด้วย คุณเห็นไหมว่าข้อดีอย่างหนึ่งของ CS Info เนี่ย คือมันไม่ใช่แค่คำนวณUSD หรือ base currency ของมันอย่างเดียว คืออย่างหนึ่งมันเปิดโอกาสให้เรา correlate ของค่าเงินเทียบกับ base currency กับตัวอื่นด้วย ดังนั้น มันก็เลยช่วยเราหาโมเมนตัมได้ง่าย เราเปิดตรงนี้เราก็รอคุณดูอย่าง แล้วอย่าง XAU ไปทิศทางเดียวกันคุณเห็น XAU ก็ไปทิศทางเดียวกัน XAU เนี่ยไปก่อนได้ซ้ำไหมปะทำไมไปก่อนได้ซ้ำคุณเห็นไหมว่า XAU ไปก่อนได้ซ้ำเพราะว่าเวลาเราเทรดสิ่งหนึ่งที่เรา ใช้ประโยชน์ได้อย่างชัดเจน คือ ดูราคาโต้ตอบประกอบนะครับ ดูราคาโต้ตอบ คือตัวเนี้ยCS Info มันสะท้อนเองที่มันเห็น ช่วยท่านได้เยอะคือมันช่วยให้ท่านเห็นพลังของแนวรับแนวต้านว่า เป็นยังไง เราดูอย่างตัวนี้คุณเห็นไหมอย่างตัวนี้เรา ขยับกลับมา คุณเห็นไหมว่าอย่างตัวนี้คือถ้า support ตรงนี้ คือถ้าภาษาเทรดเราเทรดแนวรับแนวต้าน คุณเห็นว่าเวลา support ตัวนี้ ราคาลงมา support ตัวนี้ ถ้าเราเทียบดู1 2 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งคุณเห็นไหมราคาดีดขึ้นมา resistance ตรงนี้ไม่สามารถทำ high high ได้ แต่ขณะเดียวกันแต่ขณะเดียวกันทำ low ป่ะ high low ตัวนี้ high ตัวนี้ high low ตัวเลข high high ตัวนี้มันต่ำลงมา ตัวนี้ต่ำลงมาในขณะที่ตัวนี้ low อยู่แถวเดิม แสดงว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นแนว support ที่น่าสนใจแต่คุณเห็นไหมว่า support ที่น่าสนใจแต่มันไม่มีออเดอร์เข้ามา ออเดอร์เข้ามาดังนั้นเราก็ดูว่ามันจะเบรกตอนไหน มันจะเบรกตอนไหนป่ะดังนั้นคือถ้าเราดูแท่งเทียนวิธีการดูเบรกง่ายๆเนี่ยเราก็ดู sideway ที่เกิดขึ้นใช่ป่ะอย่างเช่นเราดู ราคาโต้ตอบในรับได้ยังไงอย่างเช่นตอนนี้ขึ้นไปเราดูตรงนี้ แล้วกลับมาดูตรงนี้ เห็นป่ะแต่พอเวลากรอบตรงนี้เวลากรอบตรงนี้เวลาดูราคาจะเบรกราคาสามารถ consolidate ได้แคบๆตรงพื้นที่หมายถึงแคบๆลงมา โอกาสอย่างเงี้ยโอกาสที่เห็นราคาแคบๆอย่างเงี้ยแล้วตามด้วย breakout อย่างเงี้ยตามด้วย breakout อย่างเงี้ยนี่คือสัญญาณแล้วตามด้วย breakout นี่คือตามด้วย breakout อย่างเงี้ยที่ราคาสามารถปิดข้างล่างนี่คือจุดแรกในการเทรด price ใช่ป่ะเทรด price ขั้นทั่วไปในการใช้ในการเทรด แต่เวลาคุณใช้ตัวเนี้ยประกอบมันจะเสริมขึ้นมาทันที คุณดูเห็นไหมว่าราคาปิดตัวนี้ปั๊บมันจะ support ขึ้นมาทันทีมันจะ support ขึ้นมาทันทีเหมือนที่ผมอธิบายตอนที่ใช้เทรด XAUUSD นะครับนี่คือหลักการที่ผมใช้นะครับ ลองค่อยๆฝึกดูนะครับเวลาใช้เนี่ยดึงย้อนหลังไปอย่างที่ผมทำให้ดูแล้วก็ เปิดสัก2 time frame เพื่อดูพัฒนาการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ดูความต่อเนื่องของการ เนี่ยดูตัวเนี้ย ดูความต่อเนื่อง ของการเปลี่ยนแปลงของ CS Info ประกอบกับ Price Structure ที่เกิดขึ้นท่านจะหาโอกาสเทรดโมเมนตัมง่ายๆนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ